เยี่ยม ส้มปลาน้อย ส้มปลาจ่อมครับเฮ็ดเอง สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู่ขุสุขคนครับพอกับผมคนฟากชีให้เก่า มาพี่น้องมามื้อนี้ได้ ส้มปลาน้อย ส้มปลาน้อยส้มปลาจ่อมครับเฮ็ดเองครับ แกมกับบักพริก กระเทียม ข่า บักแตง นะครับมาพี่น้องมาแซ่บๆเหมือนกันครับ อาหารบ้านๆครับมื้อนี้กินง่ายๆส้มปลาน้อย กัดบักพริกหน่วย ปรุงแล้วเรียบร้อย อืม ส้มปลาน้อยเฮ็ดเองครับ อืม เฮ็ดเองกับมือ กำลังพอดีเลย เยี่ยม อืม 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 เยี่ยม อืม